เทว,วาเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ซ้ำจังหวัดชยดยายแดนใต้นะคะก็ตอนนี้ไลายลผักสวนกว็บกำลังเร่งติดตามคนร้ายนะคะซึ่งผู้บังคับการตํารวจภูธรยาลาค่ะเขาชี้กาลังเร่งซืบสวนติดตามข้อมูลคนร้ายก่อเหตุถูกดานนะคะแนนชายแนวทางสันติวิธีเจราจาพูดคุยอย่าให้ชาวบ้านเนี่ยเดือดร้อนค่ะ พลตำรวจตรีทินกรรังหมานผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดยาลาค่ะเปิดเผยถึงความคืบหน้าในการติดตามกลุ่มคนร้ายเทกอเหตุโดยขอเวลาให้เจ้าหน้าที่ได้ทำงานอย่างเต็มที่ทางการสืบสวนติดตามจากกล้องวงจรปิดการสอบสวนพยานเ,เห็นเหตุการณ์พยานแววหล้อมติดเกี่ยวข้องซึ่งขณะนี้ค่ะย่ระว่างการรวบรวมพยานหลักฐานยังไม่ทิ้งประเด็นใดๆประเด็นหนึ่งนะคะยังคงต้องเคลียร์สาเหตุแต่ละประเด็นเพื่อให้มีความกระจ่างชัดเจนแล้วก็ต้องสามารถตอบคำถามของสังคมได้ ส่วนมาตรการดูแลความปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนนะคะผู้บังคับการตํารวจแห่งชาติรองผู้บัญชาการตํารวจแห่งชาติผู้บัญชาการตํารวจผู้ทภนผักก้าวแล้วก็แม่ทักภักทิเซก็ได้สั่งการให้แต่ละพื้นที่ว่างมาตรการอย่างเข็มงวดระมัดระวังป้องกันปิดจุดอ่อนต่างๆอย่าให้คนร้ายรว่าผู้ที่ไม่ว่างดีเข้ามาก่อเหตุได้ทางการตั้งจุดตรวจจุดสกัดการเสริมกําลังในพื้นเที่เสี่ยงต่างๆแล้วก็จุดลอดแ้มรวมถึงเป้าไม้อ่อนแอด้วยค่ะ โดยเขาให้บุรณาการกำลังตำรวจทหารฝ่ายปกครองและก็ถูกผักส่วนอย่างจริงจังนะคะประสานความร่วมมือจากภาคประชาชนในการแจงเบาะแสต่างๆก็เชื่อว่าพี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะไม่ต้องการให้เกิดความรุนแรงนะเพราะว่าสร้างความเดือดร้อนให้กับคนในพื้นเที่เป็นอย่างมาค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการค้าขา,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 ขายการดํารงชีพนะคะก็อยากให้ถูกฟ้าในชายแนวทางสันติวิธีเจรจาพูดคุยกันนะอย่าให้ชาวบาว้านหรือสังคมโดยรวมเนี่ยต้องมีการเดือดร้อนนะคะ